เนาะ อ่า Justice นะคะ ความมุ่งมั่นมานะพยายามของคุณ มีทั้ง Justice มีความ มีทั้ง Judgment นะคะ The Moon แล้วก็สุดท้าย Knight of Pentacles ณ ตอนนี้นะคะ คนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าใครที่กำลังตัดสินใจหรือกำลังรอผลการสอบ ผลการพิจารณา ผลการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผลการดำเนินงานต่างๆที่คุณนะคะ ได้ทำมาได้เพียรพยายามมานะคะ ซึ่งบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยกลัวจะไม่ได้รับความยุติธรรม กลัวสิ่งที่ทำมาจะไม่ได้รับผลสำเร็จตามที่คุณทุ่มเทพยายามบักบั่นฝ่าฟันมานะคะ ตอนนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษานะคะจักรวาลอยากจะบอกคุณว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ สิ่งที่คุณทำทุกอย่างนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่เหมาะสมนะคะจักรวาลจะจัดสรรสิ่งที่คู่ควรกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทนั้นเอามาให้คุณนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ <coughs> ขอโทษทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือบางคนกำลังจะเริ่มต้นทำงานเกี่ยวกับสายงานเกี่ยวกับธนาคารการเงิน หรือบางคนไปติดต่อในเรื่องของการทำธุรกรรมกู้ยืม ธนาคารเพื่อที่จะลงทุนต่อยอดหรือว่าเพื่อที่จะใช้ในการทำดำเนินชีวิตต่างๆนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้รับผลการพิจารณานะคะ ซึ่งออกมาเป็นในเป็นไปในทิศทางที่เหมาะสมนะคะ บางคนอาจจะยื่นกู้ บางคนอาจจะเสนอโครงการไปเพื่อที่จะทำต่อยอดต่อไปนะคะ คุณจะได้รับการพิจารณานะคะ ตามความเหมาะสมที่ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามสิ่งที่คุณได้ยื่นไป ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ หากใครที่กำลังรอผลการพิจารณาไปติดไปพูดคุยติดต่อไว้นะคะ หรือว่าในเรื่องของสิ่งที่คุณได้ทำมาไว้ทั้งปีนะคะ หลังจากนี้คุณกำลังจะได้รับค่าตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้น หรือกำลังจะได้รับเงินปันผลที่คุณได้ทุ่มเทพยายามมานะคะ และทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ใดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ นอกจากเรื่องของได้รับผลตอบแทนได้รับสิ่งที่คุณได้กระทำไป หลังจากนี้นะคะ จะมีปาฏิหาริย์หรือโชคลาภมาให้กับคุณบ้างไหมนะคะ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยนะคะ บอกว่าทำไมไม่ค่อยมีโชคมีลาภกับเขาเลยนะคะ ส่วนใหญ่เงินที่ได้รายได้ที่ได้ได้มาจากการทุ่มเททำด้วยตัวเองทั้งนั้น อยากได้แบบเออมีโชคมีลาภกับเขาบ้าง เดี๋ยวมาขอถามไพ่กันดีกว่าว่าหลังจากนี้ไปนะคะ ในระยะอันใกล้นี้คุณจะมีโชคมีลาภกับเขาบ้างไหมนะคะ ขอให้ไพ่บอกมานะคะ ให้ขอให้เป็นสิ่งที่ดี Death The Lover Knight of Swords Eight of Wands และใบสุดท้าย ตอนนี้หน่อยสิ่งที่หน่อยเห็นนะคะ โชคลาภของคุณนะตอนนี้จะไม่ได้เป็นในเรื่องของการเงินนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะโชคดีก็คือ คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นพันธนาการบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ แล้วจะได้มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าใครที่กำลังอยู่ในจุดที่เรียกว่าจะอยู่หรือจะไป หรือจะยังไงกับชีวิตดีนะคะ มันมีเดทโผล่ขึ้นมาหลังจากนี้ไปนะคะ คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการหลุดพ้นจากความรู้สึกความโดน ความโดน กดดัน ความโดน ใส่ร้ายป้ายสี ความโดนคนอื่นมองในทางที่ไม่ดี หรือการโดนสังคมตราหน้า หรือว่าพูดลับหลังในสิ่งที่ไม่ดีหลังจากนี้ไป คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ เพราะคุณรู้สึกแล้วว่าที่บางที่เนี่ยนะคะ ไม่ควรที่จะให้ค่า คนบางคนคำบางคำไม่ควรที่จะสนใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บมาคิดมากมันก็จะกลายเป็นเรื่อง toxic ในสมองนะคะ ในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเราปล่อยสิ่งเหล่านี้ไปนะคะ บางคนนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่ร้างลากับคู่รักหรือคนรักหรือว่าโสดมานานเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะได้พบเจอใครบางคนนะคะ ที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณนะคะ เป็น The Lover นะคะ เป็นคนที่อยากที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ซึ่งใครคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการเจ็บปวด หรือว่าเคยผ่านการหย่าร้าง เคยผ่านการสูญเสียมาก่อนนะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมหน่อยดูให้รวมๆเนาะ โชคลาภของคุณนะคะ หลังจากนี้อันใกล้จะเป็นในเรื่องของการคนบางคนหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี และคนบางคนอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่เคยมีแผล เคยมีความ <coughs> เสียใจมาก่อนนะคะ แต่ว่าอยากจะให้มองว่าจงทำปัจจุบันนะคะ ให้ดีที่สุด แล้วสิ่งที่ดีๆนะคะ ก็จะตามมา อาจจะคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะโชคดีทั้งในเรื่องของอ่าคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ได้รับความมั่นคง หรือคุณจะได้รับข่าวในเรื่องของการสอบแข่งขัน การบรรจุ หรือว่าการไปติดต่อเพื่อที่จะ ยื่นในเรื่องของการเงิน หรือการทำธุรกิจการติดต่อไว้จะได้รับการตอบรับนะคะ คุณก็ยังจะโชคดีในเรื่องของคุณจะได้หลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆ และก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กับใครบางคนที่คนคนนี้จะเข้ามา ซึ่งอ่ะเดี๋ยวหน่อยขอขยายให้แล้วกันว่า ถ้าสมมติในกรณีคนโสดนะคะ หรือคนที่หลุดพ้นจะหลุดพ้นจากคนเก่าแล้วเนี่ยนะคะ ที่บอกว่าจะได้มีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน หน่อยขอลักษณะของคนที่จะเข้ามานะคะสามใบ หน่อยขอแค่สามใบ จริงๆหน่อยว่าจะทำเป็นคลิปสั้นๆ แต่หน่อยก็ไม่เคยสั้นเลยนะคะ เผื่อบางคนอยากจะ ดูละเอียดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบางคนก็โอเค แค่รู้ว่ามีความสำเร็จในเรื่องของการสอบแข่งขันการติดต่อธุรกรรมต่างๆ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ก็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 ดูได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบอยากเจาะลึกไปว่าอ่ะถ้าหลุดพ้นไปแล้วในระยะเวลาอันใกล้นี้เมื่อจิตใจเราพร้อมที่จะเปิดรับใครสักคนที่ The Lover โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะหน่อยขอลักษณะสามใบให้กับคนที่จะเข้ามานะคะ เห็นไหมเหมือนที่หน่อยบอกเลย คนคนนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ทุกคน ก่อนหน้านี้เนยบอกว่าคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีแผลนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเจ็บช้ำมาก่อนนะคะ คนที่จะเข้ามาก็อาจจะเป็นนะคะธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นธาตุไหนก็แล้วแต่ คนคนนี้มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดใจยากแล้วนะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะอดีตที่ผ่านมาของเขาเนี่ยทำให้เขาเป็นคนที่ถ้าเขาจะทุ่มเทหรือจะรักให้กับหรือทุ่มเทความรักให้กับใครสักคนเนี่ย คนคนนั้นต้องเป็นคนที่เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกแล้วก็มั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่พร้อมที่จะเดินเคียงคู่ไปกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้นะคะ ถึงจะเป็นความรักที่ต้องใช้ความพยายามในการเปิดใจ หรือว่าต้องใช้ความพยายามที่จะสานต่อกัน แต่คุณเชื่อเถอะว่าคนคนนี้นะคะ เมื่อเป็นคนที่เคยผ่านความสูญเสียหรือว่าผ่านความเจ็บปวดมาก่อนนะคะ เขาคนนี้จะค่อนข้างเป็นคนที่หากได้รักใครแล้ว คนคนนี้จะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็ทุ่มเทให้กับคนรักเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วทำให้เกิดความผิดพลาด เขาก็จะไม่ทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจงจำเอาไว้เลยว่าการที่เราจะเลือกใครสักคนเข้ามา คนคนนั้นนะคะ ถึงจะเป็นคนที่เปิดใจยาก หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโรคส่วนตัวเลือกมากคิดเยอะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ดี จุดเริ่มต้นถึงแม้จะยาก แต่เชื่อเถอะว่าผลตอบแทนหรือผลตอบรับในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีมูลค่าและมีคุณค่าต่อเราแน่นอนนะคะ หน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่อ่า <coughs> พร้อมที่จะหลุดพ้นและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่และพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะได้เจอคนที่พร้อมที่จะเจอนะคะ จริงๆในอนาคตข้างหน้าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันด้วยนะคะ หน่อยรับคิวอีกทีวันที่สี่พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะเสาร์อาทิตย์นี้พอดีหน่อยติดภารกิจนะคะ หน่อยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดต่อกันเข้ามานะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย